สวัสดีครับ คุณน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะนิกค่ะ
น้องนิกนะฮะเป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บอุบลนิยมโภชนา
ค่ะ นิยมโภชนาใช่ค่ะ
มีกี่สาขาเนี่ย
มีสาขาเดียวค่ะ
มีสาขาเดียวที่นี่
ใช่ค่ะ
อืมทำไมต้องเป็นก๋วยจั๊บอุบลนิยมโภชนา
นิกเป็นคนอุบลค่ะใช่เป็นคนอุบลโดยแท
อ๋อเป็นคนอุบลโดยแท้เลย คนเมื้อง
คนเมืองค่ะ
อ๋อ
ก็ก็เลยเอาเส้นก๋วยจั๊บยวนอุบลมา หมูยออุบลมาใช่
อืมเขาเรียกก๋วยจั๊บยวน
ค่ะ
หรือก๋วยจั๊บเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ในชามมีอะไรบ้าง
ในชามก็อย่างนี้ก็
หนึ่งชาม
จะเป็นอ่าเส้นก๋วยจั๊บยวนเลยขาดไม่ได้น้ำซุปกลมกล่อมแล้วก็กระดูกหมูหมูเด้งที่สำคัญก็ต้องเป็นหมูยอค่ะหมูยอของอุบล
นะฮะ อื ม จริงๆหมูเด้งเราไม่ต้องใส่ก็ได้เรามาพลิกผันในกรุงเทพมันมีหมูเด้งแต่จริงๆถ้าเป็นอุบลของแท้เลยเนี่ยจะมีแค่หมูยอ
ใช่ ใช่ค่ะ หมูยอใช่
หมูยอเท่านั้นเอง
หมูยอกับหอมเจียว
อ่าเป็น่ตัวที่ดึงดูดทำให้รสชาติกลมกล่อมเกิดขึ้น
ใช ค่ะ เป็น ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญน้ำซุปนี่แหละ
น้ำซุปใช่ค่ะน้ำซุปนี่เราพิถีพิถันมาก
อ่า ครับ
เราต้องเคี่ยวประมาณสามชั่วโมงค่ะกว่าจะได้
อืม
เคี่ยวกับอ่ากระดูกขาตั้ง
อ่า
กระดูกเล้งอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
กระดูกเล้งอะไรมาเนี้ย นอกจาก signature ของร้านแล้วคือก๋วยจั๊บอุบลแล้ว
ค่ะ
ในร้านมีอะไรนอกเหนือจากนั้น
อ่านี่ก็จะมีข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบนะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้น
ก๋วยจั๊บน้ำข้น
มียำ
มียำ
ยำหมูยออุบลยำทะเลยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลากหลายง่ายคือ
เพิ่มความหลากหลายใช่ค่ะ
คือคือง่ายคือเอามาดับใหม่เพื่อมันหลากหลายเกิดขึ้นอ่าเดี๋ยวให้น้องนิกฝากร้านก่อนครับน้องนิกครับเชิญครับ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะสำหรับใครที่อ่าผ่านมาแถวนี้นะคะรามคำแหงยี่สิบสี่แยกยี่สิบนะคะร้านก๋วยจั๊บอุบลนิยมโภชนานะคะจะได้ทานก๋วยจั๊บร้อนๆก๋วยจั๊บยวนร้อนๆนะคะจากอุบลโดยตรงเลยนะคะหมูยออุบลคุณเส้นยวนอุบลนะคะแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตน้องนิกชิมสักชามหนึ่ง
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำมาแล้วครับน้องนิกจัดมาให้ครับก๋วยจั๊บอุบล แหม่ดูน่าทานมากเลยครับสีสัน นะครับขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ยังไม่ได้ปรุงนะครับนี่คือ original ของทางร้านนะครับ อร่อยครับคุณผู้ชมใช้ได้เลยทีเดียวครับชอบกินก๋วยจั๊บอยู่แล้วนะครับสั่งจากอุบลมาเป็นแพ็กเกจแล้วมาทำกินทานที่บ้านไม่แพ้กันครับก็ถือว่าให้ความอร่อยมากพอสมควรสามารถปรุงรสได้นะครับใส่ทั้งพริกไทยพริกกะเหรี่ยงหรือจะชอบความเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านแต่บอกว่า อร่อยครับคุณผู้ชม ไม่ควรพลาดนะครับ มาแถวนี้นะครับหรือว่าตั้งใจจะมาทานวันเสาร์อาทิตย์ นะครับมาได้เลย แหมน่าทานมากคุณผู้ชม ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับพามาชิมของอร่อยบนรามคำแหงยี่สิบสี่แยกยี่สิบนะครับกับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ